สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้ผมอยากทำเพื่อคลายข้อสงสัยว่า ว่ายน้ำเนี่ยติดโควิดได้ไหมว่ายน้ำเนี่ยหมายถึงว่ายตรงที่สระว่ายน้ำนะผมไม่ใช่ว่ายแม่น้ำหรือว่าทะเลนะครับ ก็ข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ยผมนำมาจากเว็บของกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับผมแล้วก็เว็บหมอจากต่างประเทศครับดังนั้นข้อมูลเนี่ยเชื่อใจได้แน่นอนครับผม ก็ถ้าอยากกลับไปอ่านเพิ่มเติมก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงช่องอธิบายวิดีโอนะครับ ก็กับสำหรับคำตอบที่ว่าว่ายน้ำเป็นโควิดไหม ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสเป็นน้อยมากๆน้อยสุดๆครับคือต้องบอกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีคลอรีนอยู่ใช่ไหมครับผมหรือว่าบางที่ก็เป็นสระเกลือใช่ไหมครับ ไอคลอรีนกับไอเกลือเนี่ย pH เนี่ย มันสามารถ ฆ่าพวกเชื้อโรคโควิดได้ครับผมถ้าอ้างอิงจากเว็บต่างประเทศเลยไอคลอรีนกับค่า pH ของสระเกลือเนี่ย เชื้อโรค โควิดอ่ะอยู่ได้แค่30วิเองครับถ้าอยู่เลย30วิปุ๊บมันก็ฆ่าเรียบร้อยแล้วคือเอาเป็นว่ามันมีกรดที่เข้มข้นที่สามารถฆ่าโควิดได้ครับผมแต่ฆ่าเฉพาะในสระว่ายน้ำนะแต่ถ้าหาก เราว่ายอยู่ข้างๆกับคนที่เป็นโควิดเนี่ย ไอ้นั้นก็มีสิทธิ์เป็นโควิดด้วยครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะตามข่าวที่ออกหรือว่าคนที่ไปว่ายน้ำมาแล้วติดโควิดเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาจะติดเพราะ ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าในห้องน้ำครับเพราะว่าในห้องน้ำหรือว่าห้อง locker room หรือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยอากาศมันไม่ถ่ายเทครับผมถ้ามีเชื้อโควิดอยู่มันก็อยู่แต่ตรงนั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่คนที่ไปว่ายน้ำแล้วติดโควิดเนี่ยส่วนใหญ่อะแต่ติดเพราะห้องน้ำกับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับแต่ว่าถ้าไปว่ายน้ำคนเดียวอะไรเนี่ยไม่มีทางติดโควิดแน่นอนครับนอกจากว่าคุณจะไปติดแต่เนื้อต้องตัวหรือว่าติดว่ายใกล้ๆกับคนที่ติดโควิดอยู่แล้วอะครับผม ก็คลิปนี้จริงๆแล้วอยากทำมาสนองตัวเองครับเพราะว่าผมก็อยากว่ายน้ำเหมือนกันแต่ว่าถึงแม้จะอยากจะว่ายน้ำตอนนี้โควิดสาปิดครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ